สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้ครูบีมจะสอนคำที่เท่าไหร่ลูกคำที่ 16 ถึง 20 นะคะมีคำอะไรบ้างเราไปฟังกันเลยค่ะ
มออือมือ ถออือถือ มือถือ ทออะทะ ลออุลุ ทะลุ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ วอแอะแวะ หออาหา แวะหา
ต่อไปเรามาทบทวนคำที่ 1 ถึง 20 กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
1โมโห 2ชะนี 3ทีวี 4กำยำ 5เกาหัว
คำอ่านคำที่ 6 นะคะ เทยา 7 จอแจ 8 แบมือ 9 โยเย 10 เจาะรู 11 ตัวดำ 12 เวลา 13 เรือใบ 14 เลอะเทอะ 15 เสียใจ
16มือถือ 17ทะลุ 18ทะเล 19เกะกะ 20แวะหา
ครูบีมได้สอนเด็กๆไปทั้งหมดแล้ว 20 คำใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ต่อไปให้เด็กๆอ่านและอัดคลิปหรือบันทึกเสียงส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ทั้ง 20 คำนี้เลย อาจจะเป็นคลิปยาว 20 คำ แล้วก็บันทึกเสียงยาวทั้งหมด 20 คำ ให้เด็กๆอ่านและก็ส่งมาให้คุณครูทุกคนนะคะ ครูบีมจะรอตรวจและรอฟังของเด็กๆอยู่นะคะ วันนี้ครูบีมขอบคุณเด็กๆมากค่ะ สวัสดีค่ะ